สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ NEORNEE tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้มาพร้อมกับไฟฉายดีๆครับ OLIGHT Baldr S BL ครับ Blue นะครับ BL เป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับเหมาะสำหรับปืน compact ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ แกะไฟฉายออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ภายในเหมือนเดิมครับมีสายชาร์จจาก USB นะครับแล้วก็คู่มือนะครับ แล้วก็ ตัวแปลงรางนะครับมีมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับมาดูที่ตัวไฟฉายครับตัวไฟฉายเขียนว่า Baldr S BL นะครับด้านขวาก็จะมีการปรับแสงเลเซอร์นะครับปรับจุดตกของเลเซอร์นะครับด้านหน้าตัวโคมนะโคมก็จะมีตัวไฟตัวโคมไฟนะครับแล้วก็ แสงเลเซอร์ออกนะครับ ด้านซ้ายตัว OLIGHT ตัวโตๆนะครับ ด้านบนเหมือนเดิมครับ บิดออกนะครับสามารถที่จะ เลื่อนรางได้นะครับแบบนี้นะครับ ด้านใต้มีเหมือนเดิมนะครับ กลมๆนี่คือที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับโหมดมี3โหมดนะครับเลเซอร์นะครับเลเซอร์ไฟฉายแล้วก็ไฟฉายเฉยๆนะครับ วิธีการใช้ก็กดค้างนะครับ กดเปิด ยกปิดนะครับ คลิกเปิดนะครับคลิกปิดนะครับ double click สว่างมากสว่างน้อยนะครับแต่ที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะ คือ เป็นแสงเลเซอร์สีฟ้านะครับ แบบนี้นะครับแสงเลเซอร์สีฟ้า แสงสีฟ้าเนี่ยถ้าในทางการทหารนะครับมันเป็นแสงที่มีค่าเปล่งประกายน้อยครับทำให้เวลาเราเล็งจุดไปเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ ตัวผู้ก่อการร้ายนะครับ <laughs> หรือตัวผู้ร้ายนะครับ ตัวผู้ร้ายเองจะมองไม่เห็นนะครับจะแตกต่างจากแสงสีแดงกับแสงสีเขียวนะครับช่วยให้ ทำภารกิจซุ่มมืดได้ดีมากกว่านะครับข้อดีของแสงสีฟ้านะครับมันมีค่าความเปล่งประกายแสงต่ำนะครับ เหมือนไฟล่อแมลงนะครับ ต้องใช้ ไฟที่มีคลื่นของแสงต่ำนะครับ ทำให้ยากต่อการสังเกตครับแต่ไม่ยากต่อการมองเห็นนะครับเป็นแนวคิดที่ดีครับสำหรับ OLIGHT ที่ทำลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับขออนุญาตประกอบกับตัวปืนเลยละกันนะครับมาถึงตัวปืน ยอดนิยมบ้านเรานะครับ Glock19 นะครับ เวลาจะบิดเปิดนะครับก็บิดเปิดลักษณะแบบนี้นะครับ เข้ารางเลื่อนนะครับ เข้ารางเสร็จเรียบร้อยเลื่อนนะครับ ปิด โอ้โหสวยงามครับ เหมาะกับปืน compact ครับไม่เหมาะกับปืน full size ครับอันนี้ สวยงามมากครับ เวลาใช้งานก็ grip ง่ายดีครับ กดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ใช้หัวแม่โป้งกดหรือใช้นิ้วชี้กดก็ได้นะครับแบบนี้นะครับ จาก Glock ไปแล้วนะครับ ไปดูยี่ห้ออื่นกันบ้างนะครับ มาดู Sig Sauer นะครับ แบบนี้ครับ โอ้โห มาวางใน Sig Sauer ก็ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะ ครับ จับและกระชับดีครับ ช่วยเป็นที่วางหัวแม่โป้งได้ด้วย <laughs> czp10c ครับ โอ้โห สวยงามครับ ลงตัวครับ เหมาะสำหรับปืน compact ครับ ไม่เหมาะกับปืน full size แน่นอนครับ มาถึงโปรโมชั่นประจำเดือนมิถุนายนนะครับ สมาชิกระดับทั่วไปนะครับ เริ่มโปรโมชั่นอย่างเป็นทางการนะครับ วันที่ 14 มิถุนายน 2566 เวลา 20.00 น. คือวันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 17 มิถุนายน 2566 เวลา 8 โมงเช้านะครับ ถ้าซื้อเฉพาะตัวเครื่องนะครับ Baldr S นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Baldr S สีดำ สีแทนนะครับ สีทรายนะครับ สี OD Green สีเขียวนะครับ หรือเป็น Baldr S BL Blue ตัวนี้นะครับ จากราคา 4,160 บาท ลดเหลือ 2,704 บาท ลด 35% เลยนะ ถ้าเป็นตัว Blue ตัวนี้นะครับ BL นะครับ จาก 4,420 เหลือ 2,873 บาท ลด 35% สุดยอดของการลดนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ถ้าซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูของแถมกันนะครับ ของแถมของเขาก็จะหน้าตาแบบนี้นะ โอ้โห สวย อันนี้สีสวยจริงๆ สีแบบนี้นะ I3EEOS นะครับ สีสวย อันนี้สีสวย ทั้งหมดนะครับ ลองเข้าไปดูในโปรโมชั่นของ OLIGHT นะครับ ที่ให้ดูนะครับ วันนี้ ขออนุญาตลาไปกับไฟฉายดีๆนะครับ แหม สวยจริงๆนะ ใช้ดีใช้ดี ชอบตรงเลเซอร์สีฟ้าครับ เลเซอร์สีฟ้าใช้ดี สวยมากครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ